สิบกว่าปีมาเนี่ยอัญมณีเนี่ยส่งออกเป็นอันดับสามของประเทศยอดส่งออกรองจากแค่รถยนต์กับชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ปีหนึ่งประมาณ ห้าหก แสนล้านบาทสร้างงานใน supply chain ทั้งหมดเนี่ยแปดแสนกว่าคนถ้ารวมการค้าในประเทศด้วยเนี่ยผมว่าปีหนึ่งน่าจะ
อืม
ค่อนข้างหลักล้านล้านนะนะ
ครับ
แล้วก็ร้านจิวเวลรี่
ครับ
มีห้างไหนมีมุมถนนไหนไม่มีบ้างนะครับเยอะมาก
อืม เนาะ เรียกว่าทุกศูนย์การค้าทุกห้างนะจะต้องมีแบบตู้จิวเวลรี่
ใช่ใช่ ก็คือ volume ของธุรกิจนี้ผมคิดว่ามีผลกับ จี ดี พี ค่อนข้างเยอะแล้วก็ประเทศไทยเราเป็น hub จริงๆอย่างนิคมอัญธานีเนี่ย
ครับ
ทั้งนิคมเลย
เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่นะ
ใหญ่มาก
ของของบ้านเรา challenge แรกคืออะไรนะฮะ
เราจะทำยังไงในเมื่อประกาศเป็นศูนย์กลางการค้าและเป็น hub อะเรื่องของมาตรฐานตัวนั้นก็ไม่ชัดตัวนี้ก็ไม่ชัดเรามีแลบอยู่ทั่ว
เป็นฮับ ครับ
แลบเยอะมากเลยแต่ละแลบ qualification ไม่เหมือนกัน
อื
ใบรับรองใบ cer ออกมานี่
ม
ไม่รู้จะเชื่อแลบไหนใช่
มันไม่มีศูนย์กลาง
เพราะว่านักอัญมณีหรือว่าแลบที่มาเปิดเปิดเนี่ยส่วนมากก็คือคนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมบ้างมีความรู้บ้างหรือจบมาสามารถที่จะดูแท้ปลอมอะไรได้
ครับ ครับ อืม
หรือว่ามีความรู้ทางด้านในรายละเอียดของตัวอัญมณีนั้นๆก็สามารถเปิดแลบได้เราไม่มีกฎหมายควบคุมเราก็เลยเริ่มมาโฟกัสในเรื่องของการทำมาตรฐานเราพยายามวางมาตรฐานระดับขั้นพื้นฐานสำหรับประเทศนะฮะเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นเพราะอุตสาหกรรมนี้เป็นของแพงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่น
โอเค ครับ
พลอยเม็ดหนึ่งเป็นสิบล้านร้อยล้านอย่างเงี้ย
อืม
และการที่เราเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยเราไม่ได้ทำการค้าเกี่ยวกับอัญมณีเราก็มีความเป็นกลางเรามีการรวบรวมนักอัญมณีศาสตร์มีผู้เชี่ยวชาญมี
อืม
หลายๆท่านเข้ามาเป็นเป็น expertise อย่างเวลาเราจัดระดับสีพลอยเราก็จะมี
ครับ
expert panel มีการทำ
อืม
ประชาพิจารณ์มี consensus แต่บางแลบเนี่ยฉันอยากจะตั้งอันนี้
ครับ
pigeon blood ฉันก็ตั้ง range ของฉันขึ้นมาเลยความสำคัญของพลอยเนี่ยสีที่ต่างกันแค่นิดเดียวเนี่ย
อ่า
ราคามันต่างกันเยอะ